กศน.อำเภอกันตัง ขอต้อนรับทุกท่านรับชมสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2566 ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ วันที่ 2 เมษายน 2566 นางอุมาพร มโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง พร้อมทั้งข้าราชการครูบุคลากรในสังกัด จัดกิจกรรมวันรักการอ่าน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ในวันที่ 2 เมษายน 2566 และเพื่อรณรงค์ปลูกฝังและส่งเสริมให้เด็กเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน มีนิสัยรักการอ่าน การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ณ ลานวัฒนธรรม อำเภอเมือง จังหวัดตรัง โดยมีนางนภา จิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง เป็นประธานพิธีเปิด วันที่ 11 เมษายน 2566 ได้รับเกียรติจากนางนภา จิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง เป็นประธานพิธีเปิดมอบประกาศนียบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมโรงเรียนกันตังพิทยากร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน และการออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 เมษายน 2566 ณ โรงแรมเรือรัษฎา อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง กศน.อำเภอกันตัง มอบหมายให้นายกฤษดา นิยมเดชา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ตัวแทนกศน.อำเภอ และครูตำบลเข้าร่วมอบรมครูกศน.เพื่อเป็นวิทยากรแกนนำ นักจัดการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 เมษายน 2566 โดยผ่านระบบซูมและ Facebook Live ETV Channel กศน.อำเภอกันตัง มอบหมายให้กศน. ตำบลทุกตำบล จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมตรวจสุขภาพ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย การทำ EM กิจกรรมการทำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ การทำสลัดโล และการทำพิมพ์เสนน้ำ วันที่ 26 เมษายน 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง พร้อมทั้งข้าราชการครูและบุคลากร ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดตรัง ณ วิทยาลัยการอาชีพกันตัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยรถมินิโมบาย ส่งเสริมการอ่านกับ QR Code เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือน แบบคีโฮ และได้นำสินค้าของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในแต่ละตำบลมาจำหน่ายอีกด้วย วันที่ 27 เมษายน 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง พร้อมทั้งข้าราชการครู บุคลากรในสังกัด ร่วมต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินบ้านหนังสือชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระดับจังหวัด ณ บ้านหนังสือชุมชน บ้านคลองลุ ตำบลคลองลุ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันที่ 28 เมษายน 2566 ครูจาริ คงนคร ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง ประชุมชี้แจงแนวทางดำเนินกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย ณ ห้องประชุมศรีตรัง วิทยาลัยเทคนิคตรัง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ